You are listening to Pawthology Vet Med Podcast, a podcast for veterinarian.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pawthology Vet Med Podcast กับ Medicine Clinic นี้มีคำตอบ มาถึง episode ที่ 22 แล้วนะครับ การดูแลสุขภาพน้องหมาเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่จริง ๆ นะครับ โดยเฉพาะเรื่องวัคซีนเนี่ยสำคัญมากในการช่วยป้องกันโรคร้ายแรงต่างๆ วันนี้เราเลยจะมาคุยกันแบบเจาะลึก เรื่องตารางวัคซีนที่จำเป็นสำหรับสุนัข มีทั้งวัคซีนหลัก วัคซีนทางเลือก และก็หลักการสำคัญๆที่ควรรู้กันครับ
ค่ะ เรื่องแรกเลยที่สำคัญมากๆนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนหัวใจหลักของการทำวัคซีนในลูกสุนัขเลย ก็คือเรื่องภูมิคุ้มกันที่ได้รับจากแม่ หรือที่เราเรียกกันว่า maternally derived antibodies หรือ MDA นะคะ
MDA นะครับ
ใช่ค่ะ ลูกหมาเนี่ยเขาจะได้รับภูมิคุ้มกันชุดนี้ผ่านทางนมน้ำเหลืองในช่วงวันแรกๆหลังคลอดเลย ซึ่งมันดีมากๆนะคะ ในการป้องกันโรคช่วงที่เขายังเล็กๆอยู่
ครับ ก็เหมือนเป็นเกราะป้องกันตามธรรมชาติช่วงแรกเกิด
ถูกต้องค่ะ แต่ว่าภูมิคุ้มกันชุดเดียวกันนี้ล่ะค่ะที่มันสามารถไปรบกวนหรือไปขัดขวางการทำงานของวัคซีนที่เราฉีดเข้าไปได้
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ โดยเฉพาะช่วงแบบ 2-3 เดือนแรกภูมิตัวนี้มันจะยังสูงอยู่ แล้วมันจะค่อยๆ ลดลงลดลงตามอายุ จนกระทั่งมันไม่รบกวนวัคซีนตอนที่ลูกสุนัขอายุประมาณสัก 16 สัปดาห์ขึ้นไปค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ แสดงว่าที่เราต้องฉีดวัคซีนกระตุ้นซ้ำๆหลายเข็มในลูกหมาเนี่ย มันไม่ใช่ว่าวัคซีนไม่ดีหรือไม่แรงพอนะครับ แต่เป็นเพราะว่าเราต้องรอจังหวะให้ภูมิจากแม่มันลดลงไปก่อน ให้วัคซีนทำงานได้เต็มที่แบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ถูกต้องเป๊ะเลย นั่นคือเหตุผลหลักเลยค่ะ ที่เราต้องฉีดซ้ำหลายครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่ามีอย่างน้อยหนึ่งเข็มที่ฉีดเข้าไปตอนที่ภูมิจากแม่ไม่รบกวนแล้ว
ครับผม
แล้วก็เรื่องระยะห่างระหว่างเข็มก็สำคัญนะคะ คือควรจะเว้นห่างกันประมาณ 2-4 สัปดาห์ เพื่อให้ระบบภูมิคุ้มกันของน้องหมา ได้มีเวลาตอบสนองต่อวัคซีนแต่ละเข็มอย่างเหมาะสมค่ะ
2-4 สัปดาห์นะครับ
ค่ะ แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือ การจดบันทึกประวัติวัคซีน อันนี้สำคัญมากต้องละเอียดเลยค่ะ ชนิดของวัคซีน วันที่ฉีด เลขล็อตผลิต ตำแหน่งที่ฉีดตรงไหน
โหละเอียดเลย
ใช่ค่ะ มันจะช่วยในการวางแผนวัคซีนเข็มต่อไป แล้วก็ติดตามผล หรือถ้าเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมาเราจะได้กลับมาดูข้อมูลได้ง่ายค่ะ
ครับ ครับ แล้วเรื่องอาการข้างเคียงหลังฉีดล่ะครับ อันนี้เจ้าของหลายคนน่าจะกังวล ต้องสังเกตอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ส่วนใหญ่แล้วนะคะ อาการข้างเคียงมักจะไม่รุนแรงค่ะ อาจจะมีแบบซึมลงนิดหน่อย เบื่ออาหารนิดๆ หรือว่าเจ็บบริเวณที่ฉีดนิดหน่อย
ครับ
ซึ่งอาการพวกนี้โดยทั่วไปมันจะหายไปเองได้ภายในวัน2วันค่ะ ไม่ต้องกังวลมาก
อ๋อ แค่วันสองวันเนาะ
ใช่ค่ะ แต่ต้องสังเกตอาการที่อาจจะรุนแรงด้วยนะคะ เช่น ถ้ามีอาเจียนเยอะๆ ต่อเนื่อง ท้องเสียรุนแรง หรือมีอาการแบบหายใจลำบาก ดูหายใจติดขัด หน้าบวม ปากบวม หรือมีผื่นลมพิษขึ้นตามตัว
ครับ
ถ้าเจออาการแบบนี้ อันนี้คือต้องรีบเลยนะคะ ต้องรีบพากลับไปพบสัตวแพทย์ทันทีเลยค่ะ เพราะอาจจะเป็นอาการแพ้ที่รุนแรงได้
โอเคครับ ต้องสังเกตดีๆเลย ถ้ามีอาการน่าสงสัยรีบหาหมอดีที่สุด ทีนี้พอเราเข้าใจหลักการพื้นฐานแล้ว มาถึงตัววัคซีนกันบ้างครับ ตัวไหนบ้างครับที่เรียกว่าเป็นวัคซีนหลักหรือ core vaccines ที่สุนัขทุกตัวเนี่ยควรจะต้องได้รับจริง
ค่ะ วัคซีนหลักหรือ core vaccines ที่แนะนำเลยนะคะสำหรับสุนัขทุกตัว ไม่ว่าจะเลี้ยงแบบไหนก็ตาม ก็คือวัคซีนรวมที่ป้องกัน 3 โรคสำคัญค่ะ 1 คือโรคไข้หัดสุนัข หรือ Canine Distemper Virus ตัวย่อคือ CDV โรคนี้อันตรายมากนะคะ มันมีผลต่อหลายระบบเลย ทั้งทางเดินหายใจ ทางเดินอาหาร แล้วก็ระบบประสาทด้วยค่ะ
โหร้ายแรงนะครับ
ค่ะ 2 คือโรคลำไส้อักเสบติดต่อ หรือ Canine Parvovirus ที่เราเรียกสั้นๆว่า Parvovirus หรือ CPV อันนี้จะทำให้เกิดอาการท้องเสียรุนแรงมาก โดยเฉพาะในลูกหมานี่อันตรายสุดๆเลยค่ะ อาจจะถ่ายเป็นเลือดจนช็อกเสียชีวิตได้
ครับ ได้ยินบ่อยเลย Parvovirus เนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวที่ 3 ในกลุ่มนี้คือโรคตับอักเสบติดต่อ infectious canine hepatitis กับโรคระบบทางเดินหายใจที่เกิดจากเชื้อ canine adenovirus หรือ CAV ค่ะ
อ๋อ ก็คือ CDV CPV แล้วก็ CAV ที่เรามักจะเห็นเขียนย่อๆบนสมุดวัคซีนว่า DHPP หรือ DAPP อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตัวย่อก็ประมาณนั้นละค่ะ อาจจะต่างกันบ้างนิดหน่อยตามผู้ผลิตวัคซีน
แล้วเรื่อง CAV นี่เหมือนผมเคยได้ยินว่ามี CAV1 กับ CAV2 ด้วย มันต่างกันยังไงครับ แล้วในวัคซีนนี้เป็นตัวไหน
อ๋อ ใช่ค่ะ คือเดิมทีเนี่ยโรคตับอักเสบติดต่อมันเกิดจากเชื้อ CAV1 ส่วน CAV2 เนี่ยมันจะทำให้เกิดโรคทางระบบทางเดินหายใจเป็นหลัก แต่ว่าปัจจุบันวัคซีนรวมส่วนใหญ่ที่เราใช้กันจะใช้เป็น CAV2 ค่ะ
เอ้าใช้ CAV2 แต่ป้องกันตับอักเสบจาก CAV1 ได้เหรอครับ
ได้ค่ะ ข้อดีของ CAV2 คือมันสามารถสร้างภูมิคุ้มกันข้ามไปป้องกันโรคตับอักเสบรุนแรงที่เกิดจาก CAV1 ได้เหมือนกัน แต่ว่ามีความเสี่ยงน้อยมากๆมากๆที่จะทำให้เกิดผลข้างเคียงที่เรียกว่า blue eye อะค่ะ
Blue Eye ตาสีฟ้าเหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นภาวะที่กระจกตาขุ่นเป็นสีฟ้าชั่วคราว ซึ่งสมัยก่อนที่ใช้วัคซีนที่เป็น CAV1 โดยตรงเนี่ย อาจจะเจอผลข้างเคียงนี้ได้บ้าง แต่พอเปลี่ยนมาใช้ CAV2 ก็แทบไม่เจอแล้วค่ะ ปลอดภัยกว่าเยอะ
ชัดเจนเลยครับ ใช้ CAV2 ดีกว่า ป้องกันได้เหมือนกัน แถมเสี่ยงน้อยกว่า งั้นตารางการฉีดสำหรับลูกหมาที่อายุน้อยกว่า 16 สัปดาห์สำหรับวัคซีนรวมชุดนี้ควรจะเป็นยังไงครับ เริ่มตอนไหน ฉีดกี่เข็ม
ค่ะสำหรับลูกสุนัขนะคะ เราจะเริ่มฉีดเข็มแรกได้ตั้งแต่อายุประมาณ 6-8 สัปดาห์ค่ะ
6-8 สัปดาห์
ใช่ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะฉีดกระตุ้นซ้ำไปเรื่อยๆ ทุกๆ 2-4 สัปดาห์
ทุก 2-4 สัปดาห์นะครับ
ค่ะ ไปเรื่อยๆ เลยจนกระทั่งเข็มสุดท้ายที่ฉีดเนี่ยน้องหมาต้องมีอายุอย่างน้อย 16 สัปดาห์ค่ะ อันนี้คือ keyword สำคัญเลยนะคะ อายุ 16 สัปดาห์
เน้นย้ำตรง 16 สัปดาห์เลยนะครับ เพื่อความชัวร์ว่าภูมิขึ้นแน่ ๆ หลังจากผ่านช่วง MDA ไปแล้ว
ถูกต้องค่ะ ในบางกรณีนะคะ อย่างเช่นในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงของโรคสูงมากๆ หรือในสุนัขบางพันธุ์ที่อาจจะมีปัญหากับ MDA นานกว่าปกติ สัตวแพทย์บางท่านอาจจะแนะนำให้ฉีดเข็มสุดท้ายที่อายุ 18 หรือ 20 สัปดาห์ด้วยซ้ำค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่การประเมินความเสี่ยง
ครับผม แล้วสำหรับหมาโตล่ะครับ แบบว่าอายุเกิน 4 เดือนไปแล้ว ไม่เคยฉีดเลย หรือรับมาเลี้ยงไม่รู้ประวัติเก่าเลย แบบนี้ต้องทำยังไง
อ๋อ ถ้าเป็นสุนัขโตที่อายุเกิน 4 เดือนหรือ 16 สัปดาห์ไปแล้วนะคะ ที่ไม่เคยฉีดวัคซีนรวมนี้มาก่อน หรือไม่ทราบประวัติเลยเนี่ย อันนี้จะง่ายกว่าลูกหมาค่ะ คือฉีดแค่ 2 เข็มห่างกัน 2-4 สัปดาห์ก็พอค่ะ
อ๋อ แค่ 2 เข็มห่างกัน 2-4 สัปดาห์ เพราะไม่ต้องกังวลเรื่อง MDA แล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ พอถือว่าโตเกินกว่าช่วงที่ MDA จะมีผลรบกวนแล้วค่ะ
เข้าใจครับ แล้วพอครบชุดแรกตอนเด็กๆ หรือฉีด 2 เข็มในหมาโตแล้ว ต้องกลับมากระตุ้นซ้ำอีกไหมครับ บ่อยแค่ไหน
ต้องกระตุ้นค่ะ หลังจากที่เราฉีดครบชุดในปีแรกแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบซีรีส์ลูกหมาหรือแบบ 2 เข็มในหมาโต จะต้องมีการกระตุ้นซ้ำอีกครั้ง ตอนที่สุนัขอายุครบ 1 ปีเต็มค่ะ
เข็ม 1 ปีนะครับ
ใช่ค่ะ เข็มนี้สำคัญเหมือนกัน เป็นการ boost ภูมิคุ้มกันอีกครั้งหลังจากซีรีส์แรก และหลังจากเข็ม 1 ปีนี้ไปแล้วนะคะสำหรับกลุ่มวัคซีนรวม CDV CPV CAV เนี่ย ตามแนวทางสากลปัจจุบัน เช่น WSAVA World Small Animal Veterinary Association เขาแนะนำให้กระตุ้นซ้ำทุกๆ 3 ปีค่ะ
ทุก 3 ปีเลยเหรอครับ ไม่ใช่ทุกปี
สำหรับ 3 ตัวหลักนี้ CDV CPV CAV ใช่ค่ะ ทุก 3 ปีตาม guideline สากล เพราะว่าจากการศึกษาพบว่าภูมิคุ้มกันต่อโรคเหล่านี้ มันอยู่ได้ค่อนข้างนานค่ะ อย่างไรก็ตาม อันนี้เป็นแนวทางทั่วไปนะคะ สุดท้ายแล้วก็ควรจะปรึกษาสัตวแพทย์ประจำตัวน้องหมา เพื่อประเมินความเสี่ยงเฉพาะตัวและสภาพแวดล้อมประกอบด้วยเสมอค่ะ บางทีคุณหมออาจจะแนะนำให้ฉีดถี่กว่านั้นก็ได้ถ้ามีความเสี่ยงสูง
ครับผมชัดเจนครับสำหรับวัคซีนรวม DHPP หรือ DAPP ทีนี้มีวัคซีนหลักตัวอื่นอีกไหมครับที่สำคัญมากๆ แบบว่าขาดไม่ได้เลย
มีอีกตัวค่ะ ที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ และเป็นข้อบังคับทางกฎหมายในประเทศไทยด้วยนะคะ ก็คือวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าหรือเรบีสค่ะ
โอ้โห อันนี้สำคัญสุดๆเลย ห้ามขาดเด็ดขาดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ห้ามขาดเลยเพราะว่าโรคพิษสุนัขบ้าหรือโรคกลัวน้ำเนี่ยมันร้ายแรงถึงชีวิตนะคะ คือถ้าสัตว์หรือคนติดเชื้อแล้วแสดงอาการแล้วเนี่ยโอกาสเสียชีวิตคือเกือบ100%เลย
น่ากลัวมากครับ
แล้วที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างก็คือ มันเป็นโรคที่ติดต่อจากสัตว์สู่คนได้ หรือที่เราเรียกว่าซูโนซิสนะคะ อันตรายมาก การฉีดวัคซีนในสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะหมาแมว จึงเป็นการป้องกันทั้งตัวสัตว์เอง และป้องกันคนในบ้านชุมชนด้วยค่ะ
ครับผมเข้าใจเลยว่าทำไมถึงเป็นกฎหมายบังคับด้วย งั้นตารางการฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าเป็นยังไงครับ เริ่มได้เมื่อไหร่
สำหรับลูกสุนัขนะคะ จะแนะนำให้เริ่มฉีดเข็มแรกได้เมื่ออายุอย่างน้อย 12 สัปดาห์ค่ะ หรือ 3 เดือน
12 สัปดาห์หรือ 3 เดือนนะครับ ไม่ใช่ 6-8 สัปดาห์เหมือนวัคซีนรวม
ใช่ค่ะ ต้องรอให้อายุถึง 12 สัปดาห์ก่อน ตามข้อแนะนำทั่วไปนะคะ แล้วก็ตามแนวทางปฏิบัติในประเทศไทย ส่วนใหญ่มักจะแนะนำให้ฉีดกระตุ้นเข็มที่ 2 ห่างจากเข็มแรกประมาณ 2-4 สัปดาห์ค่ะ
มีเข็ม 2 ด้วยเหรอครับ ปีแรกได้ 2 เข็มเลย
ในทางปฏิบัติของไทยส่วนใหญ่จะทำแบบนั้นค่ะ คือให้ 2 เข็มในปีแรก ห่างกัน 2-4 สัปดาห์ เพื่อให้มั่นใจว่าภูมิคุ้มกันขึ้นได้ดีค่ะ ส่วนในสุนัขโตที่อายุเกิน 4 เดือนแล้วไม่เคยฉีดหรือไม่ทราบประวัติ ก็เหมือนวัคซีนรวมค่ะ คือฉีด 2 เข็มห่างกัน 2-4 สัปดาห์เช่นกัน
โอเคครับ ปีแรกได้ 2 เข็มสำหรับไทยห่างกัน 2-4 สัปดาห์ เริ่มที่ 12 สัปดาห์ แล้วการกระตุ้นประจำปีล่ะครับ อันนี้ผมได้ยินมาหลาย ๆ มาก บางคนบอกทุกปี บางคนบอก 3 ปีเหมือนวัคซีนรวม ตกลงยังไงกันแน่ครับ
ค่ะ เรื่องการกระตุ้นพิษสุนัขบ้า อันนี้ต้องยึดตามกฎหมายของประเทศไทยเป็นหลักเลยนะคะ คือหลังจากฉีดครบในปีแรกแล้วจะต้องมีการกระตุ้นอีกครั้งที่อายุครบ 1 ปี
ครับ เข็ม 1 ปีเหมือนกัน
ใช่ค่ะ แล้วหลังจากนั้นกฎหมายกำหนดให้ต้องกระตุ้นซ้ำทุกปีค่ะ หรือ annually
ทุกปีเลยนะครับ ย้ำว่าทุกปี
ทุกปีค่ะ แม้ว่าในต่างประเทศหรือแม้แต่วัคซีนบางยี่ห้อที่ใช้ในไทยเอง ฉลากอาจจะระบุว่าสามารถป้องกันได้นาน 3 ปีก็ตามนะคะ แต่เพื่อความปลอดภัยสูงสุดในการควบคุมโรคนี้ในประเทศไทย และเพื่อให้เป็นไปตามพรบโรคพิษสุนัขบ้าจึงแนะนำและบังคับให้ฉีดกระตุ้นทุกปีค่ะ
ชัดเจนครับ ยึดตามกฎหมายไทยคือกระตุ้นทุกปี
ใช่ค่ะ แล้วก็มีข้อแนะนำเพิ่มเติมอีกนิดหน่อย คือ แนะนำให้เลือกใช้วัคซีนพิษสุนัขบ้าแบบที่เป็นวัคซีนเดี่ยวๆ หรือ monovalent ค่ะ
Monovalent คือยังไงครับ
คือเป็นวัคซีนที่มีแค่เชื้อพิษสุนัขบ้าอย่างเดียว ไม่ได้รวมอยู่กับวัคซีนตัวอื่นๆ ในเข็มเดียวกันนะคะ เชื่อว่าการใช้แบบเดี่ยวๆเนี่ยจะช่วยให้การตอบสนองทางภูมิคุ้มกันต่อเชื้อพิษสุนัขบ้าโดยเฉพาะนั้นดีที่สุดค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ เลือกแบบเข็มเดียวเฉพาะพิษสุนัขบ้าไปเลยถ้าเป็นไปได้
ประมาณนั้นค่ะ
โอเคครับ ตอนนี้เราเคลียร์เรื่องวัคซีนหลักไปแล้วทั้ง DHPPD APP และพิษสุนัขบ้า ทีนี้มันก็ยังมีวัคซีนตัวอื่นๆอีกใช่ไหมครับ ที่เรียกว่าเป็นวัคซีนทางเลือกหรือ non-core vaccines พวกนี้จำเป็นแค่ไหนครับ
ใช่ค่ะ นอกจากวัคซีนหลักแล้วก็จะมีวัคซีนทางเลือกหรือ non-core ซึ่งการจัดฉีดหรือไม่ฉีดเนี่ยจะขึ้นอยู่กับการประเมินความเสี่ยงของสุนัขแต่ละตัวเป็นหลักเลยค่ะ
ประเมินความเสี่ยง
ใช่ค่ะ คือต้องดูว่าวิถีชีวิตของเขาเป็นยังไง เขาอยู่ที่ไหน สภาพแวดล้อมเป็นยังไง มีความเสี่ยงที่จะไปเจอโรคอะไรบ้าง ซึ่งสัตวแพทย์จะเป็นผู้ช่วยประเมินและแนะนำค่ะว่าควรจะฉีดตัวไหนเพิ่มเติมนอกเหนือจากวัคซีนหลัก
พอจะยกตัวอย่างวัคซีนทางเลือกที่เจอบ่อยๆได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ตัวอย่างที่พบบ่อยตัวหนึ่งก็คือโรคฉี่หนูหรือ leptospirosis ค่ะ
อ๋อ โรคฉี่หนูนี่ก็เคยได้ยินว่าติดต่อสู่คนได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ โรคฉี่หนูก็เป็น zoonosis อีกโรคหนึ่งเหมือนกัน ติดต่อสู่คนได้ มักจะเจอในพื้นที่ที่ชื้นแฉะมีน้ำขัง หรือมีพวกหนูหรือสัตว์ป่าอื่น ๆ ที่อาจจะเป็นพาหะของโรคนี้ค่ะ
และการฉีดวัคซีนฉี่หนูเป็นยังไงครับ
การฉีดวัคซีนป้องกันโรคฉี่หนูเนี่ยจะเริ่มฉีดได้ตั้งแต่อายุประมาณ 8 สัปดาห์ขึ้นไปค่ะ โดยต้องฉีด 2 เข็มห่างกัน 2-4 สัปดาห์เหมือนกัน แล้วก็ต้องกระตุ้นซ้ำทุกปีค่ะ
ทุกปีเลย
ใช่ค่ะ หรือในบางพื้นที่ที่เสี่ยงสูงมากๆมากๆ คุณหมออาจจะแนะนำให้ฉีดถี่กว่านั้น เช่น ทุก 6 เดือนก็เป็นไปได้ค่ะ เพราะว่าภูมิคุ้มกันจากวัคซีนฉี่หนูเนี่ยมันอาจจะอยู่ได้ไม่นานเท่าวัคซีนหลักตัวอื่น
อ๋อ ภูมิอยู่สั้นกว่า
ๆ ค่ะ แล้วก็มีข้อควรรู้อีกอย่างคือเชื้อเลปโตสไปราที่ทำให้เกิดโรคฉี่หนูเนี่ยมันมีหลายสายพันธุ์ย่อยมาก หรือที่เรียกว่า serovars นะคะ แต่วัคซีนที่มีอยู่ในปัจจุบันอาจจะไม่ได้ครอบคลุมเชื้อทุกสายพันธุ์ย่อยที่มีอยู่ในพื้นที่นั้นๆ เสมอไป ก็เลยยังต้องระวังเรื่องความสะอาดและสุขอนามัยอื่นๆ ร่วมด้วยค่ะ
เข้าใจครับ ถึงฉีดก็ยังต้องระวังอยู่ดี มีตัวอย่างอื่นอีกไหมครับวัคซีนทางเลือก
อีกตัวที่เจอบ่อยๆเลยโดยเฉพาะในสุนัขที่ต้องมาอยู่ในที่รวมกันเยอะๆ ก็คือวัคซีนป้องกันเชื้อ Bordetella bronchiseptica ค่ะ
บอเดเทลล่า ชื่อจำยากจังครับ มันคือโรคอะไรครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าค่ะ ชื่ออาจจะยาวนิดนึง เชื้อตัวนี้เป็นหนึ่งในสาเหตุหลักๆ ของโรคหลอดลมอักเสบติดต่อในสุนัข หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าโรคหวัดติดต่อ หรือ Kennel Cough นะคะ
อ๋อ Kennel cough นี่เอง
ใช่ค่ะ มักจะแนะนำให้ฉีดในสุนัขที่มีความเสี่ยงสูง เช่นสุนัขที่ต้องไปฝากเลี้ยงตามโรงแรม หรือ pet shop บ่อยๆ ไปร้านตัดขน ไปสนามประกวด หรือไปอยู่ในที่ที่มีหมาอยู่รวมกันเยอะๆ นะคะ
แล้ววัคซีนตัวนี้มีกี่แบบครับ เห็นว่ามีหลายแบบ
ใช่ค่ะ วัคซีนบอร์เดเทลล่าเนี่ยมีหลายรูปแบบเลย มีทั้งแบบฉีดเข้าใต้ผิวหนังเหมือนวัคซีนทั่วไป มีทั้งแบบหยอดเข้าจมูก แล้วก็มีแบบให้กินทางปากด้วยค่ะ
โห มีหยอดจมูกกับกินด้วยเหรอครับ แปลกดี
ค่ะ ข้อดีของวัคซีนแบบหยอดจมูกหรือแบบกินเนี่ย คือมันจะช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันเฉพาะที่ local immunity บริเวณเยื่อบุทางเดินหายใจส่วนต้นได้โดยตรงและรวดเร็วกว่าแบบฉีดค่ะ ซึ่งอาจจะเหมาะกับสถานการณ์ที่ต้องการภูมิคุ้มกันเร็วๆ ก่อนจะพาไปเสี่ยง
อ๋อ น่าสนใจครับ แล้วต้องกระตุ้นบ่อยแค่ไหนครับ
การกระตุ้นก็มักจะแนะนำให้ทำทุกปีค่ะ หรืออาจจะถี่กว่านั้น เช่นทุก 6 เดือน ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงมากๆ หรือตามข้อกำหนดของสถานที่ที่จะพาไป เช่นโรงแรมบางที่อาจจะบังคับว่าต้องฉีดไม่เกิน 6 เดือนก่อนเข้าพักเป็นต้นค่ะ
ดูเหมือนว่าการจะเลือกฉีดวัคซีนทางเลือกตัวไหนดีเนี่ย ต้องคุยกับคุณหมอละเอียดเลยนะครับ ทั้งเรื่องความเสี่ยง ทั้งตารางการฉีด
ใช่เลยค่ะสำคัญมาก ต้องปรึกษาสัตวแพทย์เพื่อประเมินความเสี่ยงและวางแผนร่วมกันค่ะ และมีข้อควรระวังมากๆมากๆที่อยากจะเน้นย้ำเลยนะคะสำหรับวัคซีนบอร์เดเทล่าเนี่ย
ครับ มีอะไรต้องระวังเป็นพิเศษครับ
คือห้ามเด็ดขาดนะคะ ห้ามนำวัคซีนชนิดที่เขาออกแบบมาสำหรับหยอดจมูกหรือให้กินเนี่ย เอาไปฉีดเข้าร่างกายเด็ดขาดเลยนะคะ
โหห้ามเลยเหรอครับ ทำไมครับ
เพราะว่าเชื้อในวัคซีนชนิดหยอดจมูกหรือกินเนี่ยมันเป็นเชื้อเป็นที่อ่อนฤทธิ์ลงก็จริง แต่ถ้าเราเอาไปฉีดเข้าเนื้อเยื่อหรือกระแสเลือดมันอาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อ หรือเกิดผลข้างเคียงที่รุนแรงมากๆจนถึงแก่ชีวิตได้เลยค่ะ อันตรายมากจริง ๆ ต้องตรวจสอบชนิดและวิธีการใช้วัคซีนให้ถูกต้องเสมอ ห้ามสลับกันเด็ดขาดค่ะ
โอ้โห ขอบคุณมากครับที่เตือน อันนี้สำคัญมากจริง ๆ ต้องดูให้ดีเลยว่าเป็นชนิดไหนใช้ยังไง
ใช่ค่ะ ต้องระวังมากๆ
ครับผม ก่อนที่เราจะสรุปกันมีข้อควรจำอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ เกี่ยวกับการทำวัคซีนโดยรวม
ก็มีอีกนิดหน่อยค่ะ คืออย่าลืมว่าก่อนที่จะเริ่มโปรแกรมวัคซีนใดๆก็ตามเนี่ย ควรจะพาน้องหมาไปตรวจสุขภาพโดยรวมกับสัตวแพทย์ก่อนนะคะ แล้วก็ควรถ่ายพยาธิภายในให้เรียบร้อยก่อนด้วย
อ๋อ ต้องตรวจสุขภาพกับถ่ายพยาธิก่อนด้วย
ใช่ค่ะ เพื่อให้มั่นใจว่าน้องหมามีสุขภาพแข็งแรงดี พร้อมที่จะสร้างภูมิคุ้มกันตอบสนองต่อวัคซีนได้อย่างเต็มที่ค่ะ ถ้าป่วยหรือไม่สบายอยู่ การตอบสนองต่อวัคซีนอาจจะไม่ดีเท่าที่ควร
ครับผม สมเหตุสมผลครับ
แล้วก็อยากจะย้ำอีกครั้งนะคะว่าตารางวัคซีนต่างๆ ที่เราคุยกันไปทั้งหมดในวันนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนแนวทางทั่วไปนะคะ เป็น guideline
ครับ เป็นแนวทาง
ใช่ค่ะ แต่ว่าการตัดสินใจสุดท้ายว่าจะฉีดตัวไหนเมื่อไหร่ถี่แค่ไหนเนี่ย การปรึกษาสัตวแพทย์ประจำตัวน้องหมา เพื่อปรับแผนให้เหมาะสมกับสุนัขแต่ละตัวจริง ๆ ทั้งเรื่องสายพันธุ์อายุ สุขภาพ วิถีชีวิต ความเสี่ยงในพื้นที่ที่อยู่ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดเสมอค่ะ
ครับผม การปรับให้เข้ากับแต่ละตัว Tailor Made สำคัญที่สุด
ถูกต้องค่ะ
วันนี้ได้ข้อมูลเรื่องวัคซีนครบถ้วนมาก ๆ เลยครับ ตั้งแต่หลักการพื้นฐาน MERDA ไปจนถึงวัคซีนหลัก วัคซีนทางเลือก ตารางการฉีด การกระตุ้นข้อควรระวังต่างๆ เคลียร์ขึ้นเยอะเลยครับ
ยินดีค่ะ แล้วก็ ก่อนจบจริง ๆ อยากจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดไว้นิดนึงค่ะ
ครับ น่าสนใจครับ เชิญเลยครับ
คือในอนาคตข้างหน้าเนี่ยวงการสัตวแพทย์เราอาจจะต้องมาพิจารณาเรื่องการสร้างสมดุลให้มากขึ้น ระหว่างการทำตามตารางวัคซีนมาตรฐานแบบเดิมๆ กับการประเมินความเสี่ยงเฉพาะตัวของสุนัขแต่ละตัวให้ละเอียดยิ่งขึ้น
ครับ
หรือว่าอาจจะมีบทบาทของการตรวจวัดระดับภูมิคุ้มกันในเลือด ที่เรียกว่า titer testing อะค่ะ เข้ามามีส่วนช่วยในการตัดสินใจมากขึ้น
Titer testing ตรวจระดับภูมิเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือแทนที่เราจะฉีดกระตุ้นซ้ำตามกำหนดเวลาเป๊ะๆ เช่นทุกปีหรือทุก 3 ปี เราอาจจะมาตรวจเลือดดูก่อนว่า ณ เวลานั้นสุนัขตัวนั้นๆ เขายังมีระดับภูมิคุ้มกันต่อโรคนั้นๆ สูงเพียงพออยู่หรือเปล่า ถ้ายังมีภูมิพอก็อาจจะยังไม่ต้องฉีดกระตุ้นซ้ำก็ได้ รอไปก่อน
โห ก็ดีสิครับ ลดการฉีดวัคซีนที่ไม่จำเป็นลงได้
ก็อาจจะเป็นแนวทางหนึ่งในอนาคตค่ะ ซึ่งมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย ข้อถกเถียงกันอยู่ แต่ก็น่าติดตามดูต่อไปค่ะ ว่าแนวคิดเรื่องการฉีดวัคซีนแบบเฉพาะบุคคลมากขึ้น หรือการใช้ titer testing เนี่ยจะเข้ามามีบทบาทในเวชปฏิบัติบ้านเรามากขึ้นหรือไม่อย่างไรต่อไปค่ะ
น่าสนใจมากครับ เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปจริง ๆ ขอบคุณสำหรับข้อมูลและประเด็นชวนคิดวันนี้นะครับ อย่าลืม subscribe ช่องด้วยนะครับ